สามสองพร้อมค่ะ
ไปอ่ะวันนี้มาร่วมฉลองสิบปีนะคะของที่นี่
ใช่ค่ะ วันนี้ก็ดีใจด้วยค่ะที่มาได้ได้มาร่วมงานนะคะร่วมฉลอง
เออ
สิบ ปีนะคะ ก็พวกเราก็เป็นสายดูแลสุขภาพดูแลตัวเองกันอยู่แล้วค่ะ
ใช่
ก็ก็รู้สึกยินดีที่จะได้มาร่วมงานนี้ในวันวาเลนไทน์ด้วยค่ะ
เออก็เลยมาทำงานเลยเนาะหาเงินเนาะผู้ผ่านเนาะ
ใช่ครับ
<laughs> โดนบัง
เป็นไงตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมคะ
ก็ตื่นเต้นครับทุกครั้งก็มาสัมภาษณ์นี้ก็ตื่นเต้นทุกครั้งเลย
เหงื่อแตกเลยอะบนเวทีแบบอย่างกับน้ำตก
ติวเตอร์มีติวติวอะไรมาบ้างไหมคะวันนี้
ไม่จริงๆไม่ได้ติวอะไรก็บอกให้เขาแบบว่าสบายๆเพราะรู้ว่าเขาแบบเก่งแล้วก็แบบไม่เคยขึ้นเวทีอะไรขนาดนี้ค่ะ
โค้ชยังไง เออ เออ เออถือว่าถ้า
นานแล้วเนาะเราไม่เห็น moment แบบนี้แบบมาออกงานคู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็ห่างหายจากอีเวนต์ไปนานมากเหมือนกัน
ใช่ครับ
เออทำไมใจอ่อนกลับมารับคู่กันนะคะผู้ผ่าคะ
ค่ะ
เพราะว่าเห็นว่าเขาครบรอบสิบปีด้วยแล้ววันนี้เราก็สิบปีแล้วเราก็เข้าปีที่สิบเอ็ดก็เลย
อืม อ่า
คิดว่ามันแบบ
ใช
ตรงธีมกั่น
อ่าฮะ
ค่ะ
สิบเอ็ดปีเป็นไงบ้างครับความรักของเราทั้งสองคน
เออ
ก็จริงๆก็เหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิมใช่
ใช่ค่ะ
เออเหรอ
หวาน
ใครพี่ผาเหรอ ก็หวานไม่ให้ทุกคนเห็นอย่างเงี้ยแหละจริงๆก็
อืม
กวนมิ้นตลอด
เป็นยังไงบ้างค่ะที่กับสิ่งที่เราโพสต์ไปเมื่อคืน
ยังไง
ไอ้ที่ที่ที่โพสต์บอกว่า
ชอบ วาเลนไทน์
วันนี้เหรอ
เออ
เออที่เราโพสต์รูปเก่ารูปใหม่ก็มีเยอะแยะ
อ๋อ ไม่ก็วันนี้มานั่งดูรูปไงก็ดูว่าเอ้ยเออเราเราคบกันมาสิบปีแล้วนะแล้วก็แบบเข้าปีนี้เข้าปีที่สิบเอ็ดแล้วก็
เออ
ก็ยังรู้สึกว่าแบบ ยังได้เจอมิ้นยังรู้สึกว่ายัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังค้นหามิ้นยังในตัวในความเป็นมิ้นอยู่ทุกวันทุกวันนี้
อ่าเป็นไงคะเขินไหมคะตอนเห็นโพสต์มิ้น
ตอนมิ้นเห็นรูปมิ้นคือถ่ายละครอยู่แล้วพี่กันก็มิ้นภูผาลงรูปเก่ามากเลยแล้วมิ้นก็ใจหายวาบเลยว่าแบบพี่กันเอาโทรศัพท์มาสิไหนขอดูหน่อย
เออ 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 วาย ทู เค ไงกำลังมาเธอย้อนยุคนิด
ใช่ใช่ก็ก็
เออ
นึง
ย้อนยุคนิดนึงย้อนยุคนิดนึง
วันนี้
มันดูผ่านอันนี้สำหรับเราพอเห็นแล้วอะไรเงี้ย
มิ้นก็ตกใจแล้วมิ้นก็หันไปหาพี่ผาว่าแบบเอ้ยนี่กี่ปีแล้วอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าวันนี้เขานั่งดูรูปเก่าๆอะไรเงี้ยค่ะ
เออถือว่า
มินจำได้ว่า
ปี
มันนานมากอ่ะ
สอง สองพันสิบสามสิบสี่อะไรอย่างงี้มั้ง
เออนานมาก
อืม สิบปีอะเนาะ
ใช่
มี
ใช่
ไวไหมสำหรับเราคู่เราแบบแป๊บแป๊บสิบปีสิบเอ็ดปีแล้วอะ
ไหวนะมินก็
ก็ก็ไวมากเลยก็แป๊บแป๊บหนึ่งก็นี่สิบสิบสิบปีจะเข้าปีที่สิบเอ็ดแล้ว
ใช่
เออแล้ววาเลนไทน์ปีนี้มันจะยังไงอะคะยังนอกจากทำงานแล้วมันจะต้องไปไหนหรือยังไงมันพิเศษเหมือนทุก
มียังครับ
เสร็จจากนี้ก็ต้องกลับไปถ่ายละครต่อ
ปีไหม
จริงเหรอ
เอาจริงเหรอ
ใช่
ไม่ได้สวีทหรอ
เป็นปีไม่ได้สวีทก็นี่มันก็มาจากกองละครแล้ว
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปไหน
อ่า
ก็มาเจอกันที่นี่ก็เมื่อกี้ถือว่าได้ดูคอนเสิร์ตพี่ทอมด้วยกันแล้วกันเนาะ
เออ ได้เออได้เสพ
ใช่
moment ด้วยกันแล้วอุ้ย
ถือถือว่าเรียบร้อยแล้ว
ใช่ได้ร้องเพลงด้วยกันแล้วประมาณนี้ค่ะ
ตายละ พลิกโอกาสให้เป็นโอกาสเลย
ใช่ค่ะเราเก็บทุกโอกาสค่ะ
ผู้ผาโอเคใช่ไหมว่า
แล้วเงินได้รับ
โอเคครับโอเค
แฟนเราทำงานเยอะ
ก็ให้ก็หลังๆนี้แบบมีเรื่องปัญหาสุขภาพแล้วก็อยากให้ดูแลตัวเองให้เยอะๆขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วย
จะมีย้อนหลังไหมคะหรือว่าไปก่อนล่วงหน้าแล้วก็หลัง
ยังไม่ได้
เราเดี๋ยวค่อยรวบทีเดียวเลยแล้วกัน
อ่ารวบรวบกับในว่าโอกาสอะไรคะโอกาสอะไร
พอดีพอดีเดือนนี้เราครบรอบสิบเอ็ดปีไงก็เลยรวมทีเดียวเลย
อ่า
เดือนนี้เหมือนกัน
เดือนนี้ครับ
มิ้นขออะไรไหมอ่ะได้ขออะไรเขา
อ่า
ค่ะ
ไปยัง
ไม่ได้ขออะไรเลยอ่ะยังไม่ได้ขอเลยอ่ะ
ใกล้หรือยังอะคะภูผาขา
เออสิบเอ็ดปีแล้ว
เห็นเพื่อนรอบตัวเราใหม่ดาวิกาอะไรเขาก็เชียร์กันว่าแบบคู่เนี้ยต้องคู่นี้แล้วแหละ
แล้ว
อ๋อก็ก็
จริงเหรอ
เอารอรอพวกพี่ๆมาถามอีกทีแล้วกัน
รอเซอร์ไพรส์เสร็จสำเร็จก่อนใช่ไหม
อ่านทีเมื่อไหร่
<laughs> ก็ยังไม่มีเลยยังไม่มีแต่ก็
อืมอืม
อยู่กันแบบนี้เรื่อยๆอยู่กันแบบไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็มีความสุขอืมฮะ
ค่ะ
ยังยัง
รอได้โอ้
เอออุ้ยทำไมเสียงมันมันเหิน
รอได้
เสียงมันเหินเสียงมันเหินนะเธอ
ก็ตื่นเต้นทุกครั้งแบบว่าเขาจะตอบอะไรมินก็ลุ้นไปด้วย
อ่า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 
อันนี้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 คือเราได้คุยกันไว้ก่อนแล้วไหม
ไม่ก็คือไม่คิดว่าแบบ ไม่คิดว่าเขาจะตอบอะไรก็คือไม่รู้เหมือนกันไงก็คือลุ้นไปด้วยใช่ไม่ได้คุยกันมาก่อนว่าพี่
เออเดาทางไม่ถูก
นี่ยังลุ้นตัวเองเหมือนกันว่าจะตอบอะไรเหมือนกันนะ
พี่จะตอบว่าอะไรหนูหนูก็เลยลุ้นว่า
เอาจริงเพน
แล้วแล้วเรื่องเรื่องแผนแต่งงานอะมีได้คุยกันมาบ้างหรือยัง
ทั้งสองคนเราเลย
อืมก็จริงๆก็เหมือนทุกคนนะคะถามเรามากกว่าว่า
เออ
ใช่
แบบเมื่อไหร่เมื่อไหร่อะไรเงี้ยแล้วเราก็จะหันมามองหน้ากันว่าเมื่อ
เดี๋ยวรอพี่ๆเขามาถามใหม่อีกทีอะไรเงี้ย
ไม่แล้วเรามีคุยเล่นหรือแบบอะไรอย่าง
เออ
สักกี่ปีอะไรอย่างงี้เลขไหนดี
นี้ให้เห็นอะไรอย่างนี้ไหมอะ
จริงๆส่วนใหญ่เราจะคุยเป็นเรื่องปัจจุบันอนาคตเรายังไม่ได้แบบ plan ว่า จะต้องเป็นยังไงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยมีรู้สึกว่ามันด้วยความรู้สึกและและด้วยความ
อืม
ใช่
พร้อมอ่ะมันมันจะตอบได้เองอะค่ะว่าเมื่อไหร่
เออต้องเซอร์ไพรส์ไหมจริงๆหรือว่าขอเป็นแบบว่าคุยกันเป็นกิจจลักษณะ สำหรับมิ้น
สามีน่าชอบให้คุยกันก่อน
อ่า
แบบ
เดี๋ยวไม่พร้อมเหรอเดี๋ยวไม่พร้อม
ไม่ใช่คือไม่รู้สึกว่าหนึ่งเลยต้องขอต้องคุยกับพ่อแม่เราก่อนคุยกับครอบครัวเราก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แต่ก็ไม่รู้พี่ก็
เออ
ใช่แต่ว่าที่ผ่านมายังไม่เคยมีแบบ คุย ฮะ ส่วนใหญ่จะรู้ทันเนาะ
เออวิเหมือนเขาเขาค่อนข้างจะปรามาสเรานะคะภูผาว่าเราไม่สามารถเซอร์ไพรส์อะไรเขาได้อ่ะ
อืม
เออน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขาเก่งอะเขาเป็นพวกแบบสายสืบไงเขาก็เลยก็จะเก่ง
เอออย่างนี้ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นนะคะ
ทำอะไรอื้อ
ต้องไหมต้องไหม
วันนี้เลยค่ะ
ต้องไหม
ต่อหน้าพี่ๆเลยค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็เนี่ยอย่างที่บอกเดี๋ยวรอพี่ๆมาถามอีกทีแล้วกัน
ถ้ากดดันไหมล่ะตัวตัวความกดดันไหม
เออ
กดดันไหมเหรอครับก็ ไม่ไม่กดดันแต่ว่า ก็อยากจะให้มันแบบ ต้องพิเศษหน่อยอะไรอย่างนี้สมมติสมมตินะ
อืม
สักปีที่เท่าไหร่ดีคะ
โอ้ย
เออ
สองสิบสองเลขสวยอ่ะคิดแทนเขา
<laughs> มีลุ้นมีลุ้น
เราเลือกให้เลยเหรอเลือกให้เลย
สิบสองไหม
อืม
เดี๋ยวไปดูเลิกก่อน
เดี๋ยวค่อยไปดูเรื่องแล้วกัน
อ่าโอ้ยช่วยช่วยช่วยเอ๊ะควักอะไรในกระเป๋านะครับพี่ผาอ๋อไม่มีไม่มี
ไม่ไม่ไม่มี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 
อ่ะก็ happy เนาะตอนนี้เนาะทั้งคู่
ครับ
happy ค่ะ
แล้วอย่างนี้มันจะต้องมีย้อนหลังหรือแบบอะไรไหมคะไปเที่ยวไปพักผ่อนอะไรกันยังไงคะ
เพิ่งกลับมา
จริงๆเราเพิ่งไปเที่ยวกันมายาวมากๆแทบจะเกือบเดือนเลยค่ะ
<laughs> เพิ่งไปเที่ยวกันมายาว
ไปไหนมาคะ
เราไปเอ่อยุโรปมา
ไปยุโรปมา
อืม
ค่ะ
แล้วกลับมาแป๊บหนึ่งก็ไปญี่ปุ่นต่อเลย
ใช่ก็ไปสกีต่อเลย
โอ้โห ก็คืออัดอั้นมานานจากช่วงโควิด
ใช่มินก็เลยต้องถ่ายละครอย่างแบบสดๆเลย
ใช่ครับ ช่วงนี้มิ้นก็เลยทำงานทุกวัน
เออ
ใช่ค่ะ
เลย
ไปเที่ยวเกือบเดือนเลย
เกือบเดือนค่ะ
ใช่ครับ
กี่เมืองกี่อะไรยังไงบ้างคะ
ไปมา
ไปมาห้าประเทศ
ไปมาห้าประเทศครับทั้งหมด
ทั้งหมด ค่ะ ก็คือ
อันนี้กะว่าจะทำงานยาวละ
ใช่เพราะว่าไปนานมากจริงๆก็คือแบบ
ตอนนี้กลับมาเช่าใช้หนี้แล้ว
เราไปกับ <laughs> ใช่ใช่นี่คือเราไม่ได้ไปแบบตั้งแต่โควิดมิ้นกับพี่ผาไม่ได้ไปไหนเลยค่ะก็คืออยู่อยู่บ้านกันตลอดเต็มที่ก็เขาใหญ่เนาะ
ไม่ได้เที่ยวเลย อยู่แต่ใช่
เออเออโหเขาใหญ่ไม่คุ้นชินเลยนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ตาเดินไม่ได้หรอก
เออ
ไกลสุดก็เขาใหญ่ก็ครั้งนี้ก็เลยแบบถือโอกาสไปนานนิดนึงแล้วก็ไปแบบไปกับเพื่อนหลายๆกลุ่มด้วยก็เลยได้ไปหลายๆเมืองค่ะ
อ่าตะเวนโอเคขอบคุณค่ะฮัลโหล
ขอบคุณค่ะ
thank you